ปัจจุบันนี้เขาพักให้พักรักษาตัว3 เดือนก่อน กระทบต่อการเงินนี่แหละค่ะ ใครๆก็ไม่อยากเป็นหรอกเนาะโรคเนี้ย แต่มันทำไงได้ มันก็ต้องมีทุกคน เมื่อไหร่มันจะโผล่ขึ้นมา สุควรสุวรรณพันธ์ ตอนนี้เป็นมะเร็งเต้านม หมอไม่ได้บอกว่าระยะเท่าไหร่ แต่ผ่าแล้วข้างขวา เหลือแต่ข้างซ้ายมันลามมา วันนี้ให้ไปให้คีโมเข็มแรก ไกลเหมือนกันนะคะ ถ้าเราขับไปแบบ อันนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปกลับก็2 ชั่วโมง ไปเองมาเอง ข้างขวานี่ปีกว่าค่ะ ถึงจะได้ผ่าตัด เจอวันที่10ก็วันที่3ก็ไปหาหมอก็หมอก็ให้คีโมเลย มันเป็นก้อนเล็กๆขึ้นมาแล้วก็ไปตรวจเขาหมอก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจเขาบอกเป็นเนื้อร้าย เนื้อร้ายเขาก็ให้ไปทำสแกนกระดูกที่กรุงเทพกลับมาให้คีโม10 เข็ม หยุดงานตอนไปผ่าตัดก็ให้รักษาตัวก่อน3 เดือน ถ้าหายเขาก็ให้กลับไปทำเหมือนเดิม ปัจจุบันนี้เขาพักให้พักรักษาตัว3 เดือนก่อน กระทบต่อการเงินนี่แหละค่ะ ใครๆก็ไม่อยากเป็นหรอกเนาะโรคเนี้ย แต่มันทำไงได้ มันก็ต้องมีทุกคน เมื่อไหร่มันจะโผล่ขึ้นมา เจอในเพจ <laughs> ก็ดีค่ะ ถ่ายแบบโล่งดีเยี่ยวบ่อย ก่อนยังไม่ได้ทานน่ะ ระบบขับถ่ายไม่ดี พอมาทานตัวนี้ระบบขับถ่ายดี กินข้าวได้ ขอให้ใครที่ยังไม่เปิดใจมาสั่งยาตัวนี้ทาน EV9 ขอให้เปิดใจมาสั่งทานดีนะคะ เพราะว่าระบบขับถ่ายก็ดี นอนก็หลับสบาย ตื่นขึ้นมามันก็โล่ง